ตอนนี้ในพื้นที่ กรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแยกเป็น9 นครบาลทุกพื้นที่ มีสิ่งผิดกฎหมายที่เรียกว่าบ่อนการพนันทั้งนั้น แล้วประเทศเรานี่มันทำไมตอแหลแลนนะผมถาม เพื่ออะไรเพื่อเก็บเรื่องการพนันไว้ ให้ตำรวจรีดไถใช่หรือไม่ นี่พูดกันตามความจริงนะครับดังนั้นผมว่าถึงเวลาแล้ว เราต้องทำให้การพนันในประเทศนี้ มันถูกกฎหมาย ชกมวยมีการพนันไหมครับ การพนันจากกีฬา ม้าแข่งการพนันไหมครับ การพนันตีไก่การพนันไหมครับการพนันเรื่องการพนันนั้นผมบอกท่านทั้งหลายว่าคนเนี่ย ถ้ามันจะเล่นมันก็เล่น ถ้ามันไม่เล่นมันก็ไม่เล่น จะมีบ่อนคาสิโนมาตั้งอยู่หน้าบ้านถ้ามันไม่สนใจมันไม่เล่นมันก็ไม่เล่น ถ้าไม่มีบ่อนถูกกฎหมายมีบ่อนผิดกฎหมายมันอยากเล่นมันก็เสาะแสวงหาไปเล่นการพนันอยู่ในบ่อนอยู่ดี บ่อนไม่มีก็เล่นทางโทรศัพท์ บ่อนออนไลน์ แทนที่จะยกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายและเก็บภาษี เอามาช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ทุกข์ยาก กลับไม่ทำกลับปล่อยให้ตำรวจชั่วรีดไถเอาเงินไปซื้อตำแหน่ง และตอนนี้กำลังเป็นอย่างนั้นครับ และวันนี้ไป เอาการพนันอยู่ในฐานความผิดมูลฐานของการฟอกเงินนี่หนักไปนะครับ ความผิดมูลฐานการฟอกเงิน มี 28 มูลฐานความผิด ตั้งแต่ค้ายาเสพติดตั้งแต่ค้ามนุษย์ไล่ลงมา ก่อการร้ายแล้วก็มีการพนัน ยิ่งกฎหมายแรง คนที่ทำบ่อนยิ่งอยู่ภายใต้อานัตของตำรวจ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อรัฐบาลยังไม่ตั้ง ยังไม่รู้ว่ารองนายกคนใด หรือนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง โผที่ทำไว้ เปลี่ยนสิครับ357ไม่ได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็น5 7 10 5 7 10คืออะไรครับ เกรด B เกรด C นี่5กล้วย5กิโลเกรด B นี่7กล้วย7กิโล เกรด A โรงพักเกรด A กล้วย10กิโล แต่ก่อน3 5 7เดี๋ยวนี้ต้อง5 7 10นี่เราไม่ได้มีตำรวจนะครับเรากำลังมีโจร เงินซื้อตำแหน่ง เดี๋ยวก็มาเถียงอีกว่าไม่มีแต่งตั้งด้วยความซื่อสัตย์ถามในประเทศไทยนี่ คนไทยกินหญ้าเหรอครับ ถ้าทำด้วยความซื่อสัตย์เนี่ยทำไมตำรวจไปรีดไถเขาอะ ตอนนี้เกิดกระบวนการบีบบังคับ ให้คนที่ทำบ่อนการพนันทั้งหลายต้องเปิดบ่อน ต้องเปิดทั้งบาคาร่าเปิดทั้ง บ่อนไฮโลเปิดโปปั่นบีบบังคับให้เปิด เพราะถ้าไม่เปิด ไม่มีเงินไป เพราะการโยกย้ายการขึ้นตำแหน่งมันต้องใช้เงินนี่ไงครับระบบที่มันเลวร้ายที่สุด เราจึงไม่สามารถปฏิรูปตำรวจได้ไง เราเห็นตำรวจเราก็สงสัยว่า มันตำรวจจริงหรือเป็นโจรนี่คือความรู้สึกของประชาชน ดังนั้นเรื่องนี้นี่ต้องจัดการ นี่ผมจะบอกท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับ ขณะนี้ขบวนการในการบีบบังคับเปิดบ่อนนี่มีมากเลย บ่อนเต็มพื้นที่ทั่วประเทศไทย เพราะมันคือฤดูโยกย้าย โยกย้ายจะขึ้นตำแหน่ง จะเอาจากไหนล่ะครับ ก็ต้องเอาจากเรื่องที่กฎหมายเขียนไว้ว่ามันผิดนี่ ทั้งที่ประเทศอื่นก็ไม่ผิดประเทศเรามันผิด บ่อนการพนัน มีการบีบบังคับไม่ทำบ่อนการพนันมาก บ่อนที่ยังอยู่อยู่แล้วก็อยู่ไปพวกสายแข็งทั้งหลายเช่นบ่อนลอยฟ้าฝั่งธนบ่อนแถวห้วยขวาง ก็ว่าไป แถวเตาปูนก็ทำไป แถวพระพาชัยซึ่งเป็นหลักๆอยู่แล้วเนี่ย ทำไป แต่ในพื้นที่9กองบัญชาการของนครบาลเนี่ยจริงๆมันทั่วประเทศแหละครับ อย่างที่ผมบอกเนี่ย สถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นมันกลายเป็นสผอ.อันดับหนึ่งของจังหวัดได้อย่างไร <laughs> ท่านทั้งหลาย มันเรียงกันเป็นตับยิ่งกว่าร้านเสริมสวยอีก หน้าร้านติดไว้ ตาแมนเชสเตอร์ตาลิเวอร์พูลมีไฟแวบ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 โอ้ชาวบ้านเขารู้หมด มีแต่ตำรวจกับเสาไฟฟ้าเนี่ยไม่รู้ว่าตรงนี้เขาทำอะไรกัน จ่ายเดือนละ 50,000 จ่ายเดือนละแสน ย่อมาในพื้นที่นครบาล พื้นที่กรุงเทพมหานครมันอยู่ใกล้รัฐบาลไงทำเนียบรัฐบาลตั้งอยู่ ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร รองนายกรัฐมนตรี ก็ทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาล มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแล ให้ข้าราชการในกำกับของตนนี่ทำหน้าที่โดยสุจริต นี่ผมพูดถึงเรื่องสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานเดียวนะครับหน่วยงานอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ในพื้นที่ กรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแยกเป็น9 นครบาล9นครบาล1นครบาล2ก็ไล่ไปจนถึงนครบาล9ทุกพื้นที่ มีสิ่งผิดกฎหมายที่เรียกว่าบ่อนการพนันทั้งนั้น ที่พูดผมยืนยันนะว่าผมไม่เห็นด้วยที่การพนันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ผมต้องการเอาการพนันเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ผมต้องการให้เก็บภาษี เก็บ 30% 40% เก็บเลย ไม่ต้องให้เจ้าของบ่อนที่ทำเนี่ยไปจ่ายส่วย ให้ตำรวจตำรวจเอาไปซื้อตำแหน่ง เอาเงินที่จ่ายส่วยนั้นน่ะมาเป็นภาษีดูแลพี่น้องประชาชนที่ทุกข์ยากในประเทศนี้ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการแต่วันนี้เมื่อมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่ เราก็ต้องมาอธิบายว่าทำไมตำรวจปล่อยให้เรื่องที่มันผิดกฎหมายดำรงอยู่ในพื้นที่ของตน มีครบ มีทุกพื้นที่ ไอ้หลักๆที่ผมบอกไปแล้วไงครับ ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งธนบ่อนลอยฟ้าอยู่ที่เตาปูนอยู่ที่ พระพาชัย อยู่ห้วยขวางนี่ของแท้แน่นอนเล่นกันจงขึ้น แล้วแต่ละพื้นที่ก็เริ่มเปิดให้มีการเล่นกัน เขาไม่อยากทำก็ไปบีบเขาให้ทำ ถ้าไม่ทำก็หาเรื่องไปยัดเขาหาเรื่องไป พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่ทำไม่รับใช้ตำรวจก็อยู่ไม่สุขละพวกที่เคยเปิดบ่อน ท่านทั้งหลาย นี่ผมไล่ให้ฟังนี่บางกะปินี่เยอะที่สุด ของเฮียสอนี่ เขาไม่อยากทำก็ไปบีบให้เขาทำเฮียทำเถอะถ้าเฮียไม่ทำนี่ผมจะเอาอะไรเลี้ยงลูกน้องว่าไปอีก เงินเดือนที่ประชาชนจ่ายนี่ไม่พอใช่ไหม ผมถาม เงินเดือนที่ประชาชนจ่ายให้เป็นเงินเดือนกับตำรวจนี่มันไม่พอมันต้องเอาเงินจาก พวกทำผิดกฎหมายอย่างกรณีบ่อนเนี่ย มาเฮียต้องทำเฮียต้องเปิดเฮียต้องเล่นเดี๋ยวผมดูแล ท่านทั้งหลายครับมันเป็นอย่างนี้ในทุกพื้นที่ นี่ว่ากันไปเลยในบางกะปิ ของเฮียสอเนี่ย ผู้กว้างขวางเนี่ย เขาไม่อยากทำแล้วก็ยังให้เขาทำอยู่เพราะต้องการเอาเงินจากเขา อย่างแถวคันนายาวเนี่ย ก็ให้ทำบ่อน อยู่คูบอนซอย 4นี่ก็ทำเขาไม่อยากทำก็บังคับให้เขาทำ เพราะต้องการเอาเงิน ช่วงนี้อยากได้เงิน เอาเงินไปเพื่ออะไรครับ5-70ที่ผมบอกอยากขึ้นตำแหน่งไง นี่แถวร่มเกล้าก็มี อยู่ตรงข้าม บ้านเอื้ออาทร คนแถวนั้นรู้หมด มีแต่เสาไฟฟ้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รู้ หรือแถวลาดกระบังเนี่ยในพื้นที่สสพรรคเพื่อไทยพรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังอยู่ซอยบ่อตกกุ้ง คนเขารู้หมดว่านี่มันโอ้โห บิ๊ก ระดับบิ๊กเล่นกันทุกวันทุกเวลา ประชาชนรู้ ตำรวจกับเสาไฟฟ้านี่ไม่รู้ นี่มันเรื่องตอแหลเรื่องตลกนะครับ ดังนั้นที่ผมต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นี่ กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเป็นผู้เร่งรัด ให้ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ไปทำผิดไปเปิดบ่อน ไม่ว่าจะเป็นบ่อนวิ่งบ่อนถาวรไม่ว่าจะเป็นบ่อนไฮโล บ่อนบาคาร่า หรือเลวร้ายที่สุด บอกให้ทำออนไลน์ เพื่ออะไรครับ เพื่อเก็บส่วย ส่งเสริมให้เกิดเรื่องผิดกฎหมายในพื้นที่ ภายใต้เขตอำนาจของตนเองสน.ต่างๆส่งเสริม ให้อาชญากรรมมันเพิ่มขึ้น ให้คนมันติดการพนันมากขึ้น เพื่อตัวเองจะได้เก็บเงิน เอาเงินไปซื้อตำแหน่ง นี่ครับระบบปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ ผมจึงบอกว่าแค่หน่วยงานเดียวตอนนี้เปลี่ยนจากรัฐบาลประยุทธ์ เป็นรัฐบาล เพื่อไทย โผตำรวจ ต้องทำใหม่ พอโผตำรวจ ส่งสัญญาณว่าจะต้องทำใหม่ ท่านทั้งหลายครับ โอ้ที่นี่อยู่ไม่เป็นสุข นี่พี่น้องพิมพ์มาจังหวัดบึงกาฬนี่ นักการเมืองใหญ่ก็ ทำบ่อนซะเองในจังหวัดบึงกาฬนี่พี่น้องเขียนมานี่ เร่งทำเร่งรีบเอาเงินบีบ แล้วจะไปทำให้อาชญากรรมมันลดลงได้ยังไง มีบ่อนหนึ่งไม่พอต้องเพิ่ม2บ่อนต้องเพิ่ม3บ่อนในพื้นที่สน.ของตนเองเพราะฤดูนี้เป็นฤดูที่ต้องใช้เงินนี่จะไม่เรียกว่า คณะรัฐมนตรีครม.แดกด่วนได้ยังไงครับ นี่แค่หน่วยงานเดียวนะรู้เลย ขยับราคาจาก357เพิ่มเป็น570ไอ้คนที่ต้องการ จะขึ้นตำแหน่งก็ต้องไปบีบบังคับ ไปหาเงินมาก็ต้องใช้วิธีการเอาเรื่องที่ผิดกฎหมาย นี่แหละครับไปไถเขาไปบีบบังคับเขาให้ทำ